อืม โอ้เย่สวัสดีครับพบกับผมนายเออเดี๋ยวปรับเสียงก่อน นายโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วว่าจะไม่ cast เกม H นะครับ ก็เป็นจริงๆนะ ก็ไม่ cast จริงนะ แต่ว่าปัญหาหลักก็ ยังยังไงก็ไม่ขาดปัญหาไม่ได้อะ คือที่ channel โดนปิดก็เพราะว่ามันมีคนด่าสักส่วนใหญ่นะครับ มันก็เลย channel โดนปิดเพราะคนเนี่ยแหละครับ นะ ก็ช่างแม่งเงอะ ก็อุตส่าห์จะเลิก cast เกม H แล้วแต่ผมปรากฏว่าแม่งก็มีคนร้องเรียนมาเยอะมากเลยบอกว่าพี่ น่าโดนปิด channel สอง channel ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยก็บอกว่าให้ cast ต่อไปเถอะเพราะว่า channel ของใครกากอะไรเงี้ยว่าไปนะเออ แต่จริงแล้วนะครับบอกให้คำเดียวว่า ยังไงซะผมก็ cast มันก็เรื่องของผมจะ cast ตอนไหนก็ได้นะจะ cast เกมอะไรก็แล้วแต่ผมนะเพราะนั้นผมจะ cast เกมนั้นไหนมันก็เรื่องของผมนะจริง วันนี้ก็เลยแบบว่าจะ cast เกมธรรมดามากแต่ปัญหาก็คือเนี่ยแหละครับ กูไม่มีเกมธรรมดาเลยนี่สิ เกมธรรมดากูหายไปไหนหมด <laughs> ปัญหาอะไรมันอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย เนี่ยดูด้านขวาคือเกมผมมันมีอยู่มาเนี่ยเนี่ยเท่านี้คือเกมที่ผมมีนะแต่ผมไม่รู้จะ cast เกมอะไรดีแต่ได้คัน cast ไม่ได้เพราะว่าอะไรวะ โปรแกรมแฟลชผมมันอัดเสียงผมไม่ได้อะโอ้แย่ชะมัดยาเลยปรับมูนปรับนี่แม่งก็ไม่มีเสียงอยู่ดีก็คือไอ้นี่ไงอะไรวะ โปรแกรมมันขัดข้องนะของเออโปรแกรมมันขัดข้องก็เลยทำให้อัดเสียงไม่ได้นะเขาไม่มี Studio Mix ก็เลยอัดเสียงไม่ได้เพราะนั้น วันนี้ก็เลยจะลองหาเกมแบบเบาๆดูมั่งครับแบบถึงแม้เป็น H เกมแต่มันก็เบาครับก็ มี flash game H อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะ flash game H อยู่มาสี่เกมนะในเนี้ย หนึ่งก็คือนี่สองนี่สามนี่และสี่นี่ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาลองเล่นดูว่า flash game ที่ผมมีอยู่นั่นคือเกมอะไรมั่งโอเคเกมแรกมาถึงเลย ก่อนเลยแต่ถ้าเกิดก่อนเริ่มเกมผมจะ skip ก่อนเพราะว่าภาพมันไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่เดี๋ยวเอาเกมนี้ก่อน ค้างอีกโอ้โหประจำ เครื่องมันค้างๆก็คานะเป็นนิสัยผมนะเออช่างแม่งอะ เฮ้ยเกมอะไรวะเออช่างแม่งอะแต่มันไม่ใช่เกมคุยนะครับมันไม่ใช่เกมคุยก็คือเป็นเกมแฟลชก็ลองมาลองดูกันครับว่าเกมเป็นไง โอ้มันจะค้างยังหนาวเลย จะคลิปไปได้ไหมเนี่ยอะ ไม่ได้เว้ย เกมอะไรไม่รู้เนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย เอาไว้ว่าสคริปต์ยังไงวะ โอเค ด่านแรก ด่านแรกใช่ไหม เออ เป็นด่านแรกนะ อะไรวะ เฮ้ย อ๋อ มันเคลื่อนที่ตามเมาส์ครับ โอเค นี่เป็นเกมแฟลชนะครับ เป็นเกมแฟลชเฮดนะครับ เพราะนั้นมันอาจจะมีฉากเฮดก็เป็นได้นะครับ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห แต่เกมไม่เป็นเกมอะไรไม่รู้ แม่งวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่ง เอาวิ่งวิ่งมา เฮ้ย โอ้ ช่างไม่ละอ่านไปละโอ้โห โอ้โห เกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ เป็นลูกธนู เปลี่ยนเป็นระเบิดได้ โอเค โอ้ เลือด โอ้โห เสียงเกมเบามากเลย อ๋อ ลืมไป ก่อนที่ผมโหลดเกมนี้มาครั้งแรก ผมเซตค่าเกมให้เสียงมันเบานี่หว่า เพราะว่าตอนแรกมันมาเสียงดังที่มาเลย สงสัยสีเขียวมันคือค่าประสบการณ์เป็นแน่แท้ เย้เท่มีตัวประหลาดผมมาด้วย เอ้ย โอเค ปรับเป็นออแล้วใช่ไหม ก็ต้องรู้ว่ามันคือสถานที่ใด อ๋อ ถ้าเกิดเรากดมันจะวิ่งพุ่งวิ่งแทงไง เนี่ย เวลาเราวิ่งแล้วมันจะนี่ วิธีการวิ่งคือกดไม่ใช่ดีที่เมาส์เลื่อนเมาส์ให้เร็วที่สุดนี่หว่า คือวิ่ง กดสวิตช์ที่มันลงแล้วไม่ใช่เหรอวะ ไปเถอะ อ๋อธนูชัวออนนั่นแหละ โอ้เกมง่ายๆนะไม่มันเป็นเกม Head Fat นะเนี่ยโอ้โหแต่เกมมันเกม Head จริงไม่ได้หลอกนะ แต่ถามว่าลืมชื่อไหมลืมไม่รู้ชื่อจริง โอเคมันเปิดสะพานเปิดแล้วไป ไปสิ ไม่แน่นะตรงนี้อ่านให้เราวางระเบิดก็เป็นได้นั่นไงวางเฮ้ย โอ้โหเปลืองระเบิดเลย วางก็เป็นนี้ บูมโอ้โหยิงด้วย แต่ความประหยัดของเราก็ต้องปัน ไม่แน่อาจจะมีพวก เลือดก็เป็นได้ โอ้โหมันต่อยเราโดนด้วย อาจารย์วิ่งไปสู่ทางสว่าง นั่น ค้างเงี้ยโอ้ โอเคนี่ไง flash game จริงด้วย flash test เกมจริงด้วยเฮ้ยเจอบอสเหรอวะหรือว่าอะไร เกิดอะไรขึ้นบอกกูทีเกมกูมันค้าง ผู้เยลลี่ปีโป้ครับ ร้านขายอุปกรณ์นี่หว่า โอเคตอนนี้ปัญหาหลักอยู่ที่ว่ากู save ไงวะเนี่ยฮะ อ่ะเนี่ย save โอเค save ไว้ก่อน เวท รับให้หมดแหละ เยดเด้เกมแม่งมีแบบ quest ด้วยนะ โอ้ห้าร้อยเอาห้าร้อยกว่านั้น อันนี้สองร้อย มันเป็นฮิวก็ต้องไปก่อนแล้วก็เตตัส อ๋อลุยโล่ตรงเขียวสีเขียวคือลุยโอเค อาจจะโอ้โห ไม่ใช่สีเขียวคือออกเกมเหรอ แล้วให้ลุยตรงไหนอ่ะ อ๋อเนี่ย home กับ exit เนี่ย home อ่ะ home อ่ะโอ้โหอ่ะ อ๋อพวกฉากเฮดต่างๆหรือไม่ก็พวก partner พูดต่างๆแล้วมั้ง ไปไปมาใช่นี่แค่เกมเฮดเนี่ยนะเออช่างแม่งอะ ไปด่านต้นไม้ตอน คราวนี้มันด่านต้นไม้เราผ่านแล้วนี่หว่า เอ้ยไม่แน่อาจจะยังไม่เคยวันนั้นเราต้องเดินไปก่อนเราต้องเดินดูก่อน เราดูก่อนตอนตรงนี้มันจะมีสามแยกเดาไม่ผิด ถ้าเดาไม่ผิดนะ เอ้ยมันโอ้โหไม่ใช่ละ อย่าไปไป ชุบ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 โอเคชุบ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 โอเคชุบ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  ต้นไม้พวกนี้มันคืออะไรอยากรู้มานานแล้วฮะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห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  โอ้ยเบื่อแล้ว เปลี่ยนเกม อี เหี้ยเบื่อแล้วเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม <laughs> ก็ช่วยไม่ได้ครับเป็นเกมแฟลชนะนะก็มีเยอะพอสมควรในคลังเกมผมก็มีนะแต่ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรมั่งนะอ่ะเกมต่อไปเกมนี้
デビルシール。
โอ้ยพลาด อ่ามาแล้วครับโอ้โห
勝ってる。見つけたら必ず報告するよ。
เบาเสียงเพลงหน่อย เสียง
一体どうしただから
เสียงนี่ก็เบาโอเคแล้วก็ปิดไป
とにかく落ち着きなさいね。
นี่ดูเสื้อก่อนนี่ใส่ไง
どうさ
กดเร่งปึ๊บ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  ทีนี้ให้เล่นเป็นตัวไหนอะผมเล่นเป็นตัวนี้แล้วนั่นลองเอ้ยลองเล่นเป็นตัวนี้หรือว่าเล่นเป็นตัวนี้ต่อดิ เดี๋ยว เล่นตัวนี้แม่งไง
ね。
เฮ้ยโอ้โหต๊อปต๊อป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมาดูอีกทีนึง มันก็ไม่น่าต๊อปนะจริง ต๊อปทำไมเออช่างแม่งสลามนะเมื่อกี้ที่เห็นมันคือสลามสลามร่างผู้หญิง
私だってエルフだもん。
เดี๋ยวก่อนลืมลืมปุ่มละโอเคมีปุ่มนี้อ๋อนี่มีมีเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดและเปลี่ยนมีดและธนูใช่เดาผิด ถ้าเดาผิดกูคงเดาผิดจริงๆ เดี๋ยวก็ขอขึ้นก่อนจำได้ว่าภาพมันเห็นได้แค่นี้อ่าขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เกมแฟลชอย่างนี้ใครก็เคยเห็นนะครับว่าถ้าเกิดเราโดนกัดหรืออะไรเนี่ยมันเสื้อจะขาดโอ้ย
私
โอเวอร์เฉยเลย
だってエルフだもん。
โดนผิดพลาด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ข้อเสียการใช้ธนูคือเสีย stamina ด้วยนะโอ้โหพระเจ้า โอ้พระเจ้า พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยหลบ ถ้าเกิดโดนเสื้อก็จะขาดดีใช่ไหมเออเดาผิดถ้าเดาผิดก็คงเดาผิดนะครับ เฮ้ยอ่ะ โอ้ยจ๋อโอ้ยจ๋อนั่นน่ะโดนจนได้โอ้ยโดนทีแรกไม่เป็นไร โดนสองทีไปแน่นอน นะ ถ้าเกิดเก็บเสื้อได้เลือดก็จะเพิ่ม มันเป็นธรรมชาติ เฮ้ย โอเคโอ้ เฮ้ย เอ้ยโอ้ยโดน แม่งร้องอีกตายด้วย โอ้ถ่ายจะสองตัว โอ้ยจอโอ้ยจอเอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกหรอก อย่าหวังจะได้เห็นตอนเสื้อขาดไม่มีทางละ เอากุยเกียรติเซนมันเดินตลอดเวลาด้วย เฮ้ย อุ้ยนั่นกูว่าได้เห็นแล้วล่ะ กูว่าได้เห็นแล้วล่ะ <laughs> กูว่าได้เห็นแล้ว เออพันนั่น พันแม่งดอกหนึ่ง เออตายซะ จำได้ว่าตอนมันหนีมันก็ต้องเจอฉากให้ทุกฉากเลยนี่หว่านั่นไงเป็นตะเคิลโอ้ มันต้องไม่ขาดเสียงพวกนี้หรอกจริง
私だってエルフだもん。
ไปไปเปลี่ยนเกม <laughs> ก็นะ ถึงเขาบอกว่าจะห้ามให้เกมพวกนี้เข้าเล่นก็ตาม แต่แต่ไม่ได้ห้ามให้บอกว่าเอาการ์ตูนใส่เข้าไปได้นี่หว่า ก็เอาลงมาเถอะนะ เออ เกมต่อไป เกมนี้ Identify ผมว่านะ ใครๆก็รู้จักนะ จะเดาไม่ผิด เกมเนี้ยผมว่านะ ถ้าเดาไม่ผิดมันต้องมีคนเคยเล่นแน่แน่ แน่นอนอยู่แล้วไงกูว่า กูว่าใช่นะ กูว่าใช่นะ ไอ้กบ เฮ้ยเอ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 อ เอ้ย โอ้ เอ้า กูกดซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ยอมหลุดให้จะบอกว่าเกมมันค้างอ่ะ โอ้ยเหี้ยมันกดยากอะใช่ไหมอย่างงี้ งานเข้า นั่นเสื้อผ้ากูปงกูไปหมดแล้วอ่ะ เออเอ้ยจ้า เออชาร์จก่อน ชาร์จชาร์จพลังก่อน เฮ้ยเยอะเยอะปล่อยดาวกระจายเออ ไอตัวผู้ชายนี่ปล่อยโซ่ได้นี่หวะ นั่นตายด้วย โอ้ยเกลียดเล่นซ้ำปิดแม่ง <laughs> โอ้เกมมันเยอะนะ ไม่ใช่เป็นเอามาเล่นเกมแฟลชกันนี่หว่า เออ มันก็เป็นเกมแฟลชทั้งหมดนี่หว่า
ソフトハウス、シール。
โอเค เดี๋ยวขอไปขอปิด นี่ครับเกมฟรีแลนนิ่งครับ อือหือ ก่อนอื่นก็ปรับมิลให้เบาก่อน แล้วเสียง
気に障ったらの質問
เวลาคุยก็เบาลงหน่อย
ですが。
ถ้าเกิดกูมีเกมดีๆเนี่ยกูจะ
結構遠くセレン。
กมาแคสมั่งนะ เออวันต่อไปแคส Tomb Raider ดีกว่า เฮ้ยอ๋อเกมนี้ให้เราไอ้นี่ดีกว่า มันวิ่งอัตโนมัตินี่หว่าวิ่ง auto ทำได้อยู่ วิ่ง auto ให้เรามีหน้าที่กระโดดเฉย เฮ้ยจ๋ออย่างงี้ นี่แล้วให้เราฟัน เอ้ย อีซีเหยียบหัวมันได้เลยครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องฟันแล้วก็ได้ อ๋อไม่ใช่ดิซีเหยียบหัวไม่ได้ อ๋อเวลาตายเริ่มใหม่แต่ต้นเนี่ยเขาเสียเกมเนี่ยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยสนใจเล่นอะไรก็เพราะเนี่ยแหละครับ เอ้า มีชีวิตเหลือสุดท้ายแล้วครับโอ้ยเอาเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย บั๊กเกมเหรอโอ้ไม่ได้ เราต้องชนะเพื่อให้เกิดฉากให้ต่างๆครับต้องดูว่ามันคืออะไรเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อืมทำไมมันยากอย่างเงี้ยวะเนี่ยฮะ โดดเอ้าเนี่ยก็ถึงแล้วทำไมมันฉากมันไม่ยอมรับอ่ะ หรือว่าเป็นบั๊กของเกมวะ น่ะ น่ะน่ะอะไรวะเฮ้ย เชื่อไม่ได้เราต้องไอ้นี่ครับ โดดเออ เราต้องมองดีๆแล้วก็โดดครับ ไอ้โอ้ยทะลุ น่ะอะไรของมันวะ วิ่งมามาตอนนี้กะระยะดีๆครับกะระยะดีถึงไปโดดนั่นน่ะ โอเคถึงไปโดดเอ้าทำไมไม่ไม่โดดอ่ะกดแม่งเสียงแป้นขนาดแป้งดังดังกันเนี่ย แม่งก็ไม่โดดให้เฮ้ยอย่าโดด เฮ้ยโดด โอ้ เฮ้ยโดดเออนั่นแหละ เฮ้ยโดด โอ้โหอินซีพวกนี้จะจัดการมันยังไงวะเนี่ยเฮ้ย น่ะโอ้ น่ะโอ้โหมันมาตรงนี้ทุกทีเลยนะต้องลองมา ยากครับมันยากเลยเราต้องเข้าใจนะคนที่มาเล่นตอนแรกก็คิดว่าง่ายแต่มันยากครับเพราะว่ามัน ต้องมองอะไรอีกเยอะแยะเวลาฟันก็โอ้โหต้องกงกะลงกะยะอีกโอ้ ทีนี้นะมึง โดดได้ เอ้าโอ้โหตรงนี้ทุกทีเลย น่ามาไหมโอเคเราพลาดตรงนั้นทุกทีนะครับเราต้องหาจังหวะดีๆแล้วเนี่ย เอ้า กดแล้วเฮ้ย โอ้ยชนอีก มีหวังไม่ไปถึงนู่นแน่ๆไม่ถึงฝั่งฝันจะได้ เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่ฝันวะ อ่ะน่ะโอ้โห เวลาฟันจะกระโดดไม่ได้มั้งเออ โอเคตรงนี้เราพลาดประจำนั่นแหละ ตรงนี้ด้วย น่ะโอ้โหไอ้ศัตรูนี่แม่งเยอะไปไหนนะฮะ แล้วเราจะทำไงวะเนี่ย น่ะเอ้ยทำไมมันโอ้ ทำไมมันกระโดดแล้วฟันไม่ได้วะ ยากนะเกมเนี้ยไม่ใช่ง่ายๆนะ วิ่งไปตอนเนี้ย น่ะไม่ฟันให้เห็นป่ะ โอ้ย ผ่านโอ้ไม่เล่นเล่นแรงแล้วไอ้ยากเกิน มันก็ยากเกินไปจริงนะ ก็นะครับก็มีเกมแคสประมาณเท่านี้เป็นเกมแฟลชนะครับก็ใครที่สนใจเล่นกูก็ลืมชื่อแล้วเหมือนกันเกมมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะลืมนะขอไปด้วยโทษทีนะ วันนั้นวันนี้ขอลาก่อนครับโชว์เกมแฟลชแค่นี้นะครับบ๊ายบาย